สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้งที่อเมริกาแล้วก็ที่ไทยนะครับ สัปดาห์นี้ครับ ดูจากตารางแดงเถือกขนาดนี้ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ crazy มากๆนะครับ หลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ ทั้งที่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะ เพราะว่าหลายตัวนี่ทำได้เกินเป้าหมายนะครับ รายได้ดีแต่โดนขาย sell off เพียบไปหมดเลยนะครับ มันมีเรื่องราวของมันนะครับ เรื่องราวออกสู่ประชาชนเรื่อยๆนะครับ นักลงทุนเริ่มแห่เป็นตามกระแสแล้วนะฮะตอนนี้ครับขอเริ่มต้นด้วยอเมริกาก่อนนิดนึงนะครับ ข่าวเศรษฐกิจอเมริกาสั้นๆ จี ดี พี ของอเมริกานะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่ำสุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แต่ว่าหุ้นในอเมริกาเนี่ยก็ยังจะสามารถทำเกินเป้าหมายได้นะครับ โดยเขาบอกว่ามีบริษัทในตลาดหุ้นของอเมริกานี่ แปดสิบสี่จุดสอง นะครับ เปอร์เซ็นต์นะฮะสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ เกินจากที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะ ก็แสดงว่าศักยภาพแล้วก็เศรษฐกิจก็ยังสามารถจะไปได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงนะครับ อย่างว่านะครับในหลายบริษัทที่เป็นท็อปก็ไม่ใช่ขายอยู่ที่เฉพาะอเมริกานะครับ มีการส่งออกไปทั่วโลกด้วย แล้วก็จีนก็เป็นตลาดหลักเป็น จี ดี พี ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้สวนทางกับโควิด แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วทำไมมันคนขายหุ้นกันไปขนาดนี้ มันเกิดอะไรกันขึ้น เพราะถ้าเป็นตัวแดงขนาดนี้เนี่ย มันแสดงว่าคนขายแค่คนซื้อเท่านั้น แค่เป็นตัวเขียวนะฮะ อย่าง Apple เนี่ยที่ทำคลิปมา Apple Facebook นะครับ Microsoft พวกนี้เนี่ยทำเกินกว่าเป้าหมายไปเยอะมากๆ อย่าง Apple นี่ทำสถิติยอดสูงสุดในประวัติศาสตร์ แล้วทำไม Sell off ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรกันขึ้น สิ่งที่บ่งบอกได้ณตอนนี้นะครับ มันก็คือกระแสของการปั่นหุ้น GameStop นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมมันถึงเกี่ยวอะไรขนาดนี้ อย่างแต่คลิปที่ผมได้ทำไปนะครับ เกี่ยวกับการ short sell นะครับ แล้วก็เป็น short squeeze ครับ การซื้อสั้นนะครับ การยืมหุ้นเข้ามาขายก่อนก็คือการเก็งกำไรหุ้นเนี่ย ทีนี้มันเกี่ยวกับว่าที่ต้องขายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหุ้นทำผลงานไม่ดีเลยครับ ไม่ใช่เลย ลงทุนยังแห่มาลง GameStop เนี่ย รวมไปถึงหุ้นหลายๆตัว เอ เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็อีกหลายตัวเริ่มจะเป็นกระแสนะครับ เพื่อนรู้ไหมครับว่ามันเป็นกระแสที่ลามไปถึง สอง ประเทศนะครับ ที่เขามีข่าวมานะครับ ก็คือมาเลเซียนะฮะ มีการปลุกระดมในแอปเดียวเลยครับ ใน Reddit นะครับ Reddit ก็คือคนมาลงความเห็นนะครับ มีห้องต่างๆ มีระบบคะแนนนะครับ ระบบฟีด เป็นแอปนะครับที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับ ถ้าในลักษณะเดียวกัน ซึ่งมีการโฆษณาอะไรต่างๆนะครับ ก็มีกลุ่มคนในมาเลเซียนะครับ ตั้งห้องจะไปปั่นหุ้นที่แอป Reddit เนี่ย แล้วก็กำลังจะเป็นผลแล้วด้วย หุ้นที่เขาจะปั่นเนี่ยก็คือหุ้น Top Glove ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตถุงมือยาง เคยเป็นหุ้นที่ร้อนแรงตัวหนึ่งแต่ตอนนี้กระแสก็ drop ไป มีความเห็นว่าจะปั่นหุ้นตัวนี้แหละ ให้มันขึ้นมาเหมือน GameStop ให้ได้ อย่างเช่นเดียวกันกับที่ออสเตรเลียนะครับ จะปั่นหุ้นที่มี ticker เดียวกันเลยครับ จี เอ็ม อี นะครับ เป็นหุ้นเหมืองแร่ ซึ่งตอนนี้ปั่นได้มาขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้โลกมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ มันเป็น short squeeze กันไปหมดแล้วนะครับ เป็นการปั่นหุ้นไปแล้วคือเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไปกันหมดใช่ไหมครับ การจะระดมคนหรือการจะเผยแพร่ข้อมูลมันง่ายมากแล้วยิ่งมีแอปอย่าง Reddit ที่ทำได้ผลขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยกระจายกันเป็นวงกว้าง ตอนนี้คือเรื่องราวของ GameStop มันออกสู่ประชาชนแล้วครับ แล้วก็แห่กันลงทุน อย่างแรกเลยเนี่ยที่มันแดงนะครับ นักวิเคราะห์เขากล่าวว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็คือขายทรัพย์สินของตัวเองนะครับ อยากรวยเร็วก็ขาย Apple ขาย Microsoft ขาย Facebook โดยไม่สนใจว่าหุ้นมันจะทำรายได้ได้เท่าไหร่ คือขายเพื่อที่จะเอาไปเก็งกำไรในหุ้น GameStop เพราะว่ามันรวยกว่าเยอะนะ มันได้เงินเร็วมากๆ สัปดาห์ที่ผมทำคลิปเนี่ยมัน หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ณ ตอนนี้ปิดตลาดไปเนี่ย มันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ เลยนะครับ ต้นสัปดาห์ยังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ จบด้วย สามร้อยยี่สิบแปด ครับก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาแบบโหดมาก นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนถึงขายหุ้นของตัวเองเพื่อที่จะเอามาลงหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันรวยเร็วมากๆ ถ้าคนที่ไหวตัวทันนะครับ ก็คือซื้อมาขึ้นปุ๊บก็คือขาย อันนี้ก็คือรอดนะครับ แต่ถ้า อยากเก็งกำไรไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าจุดจบจะอยู่ตรงไหน แล้วก็ใครจะเป็นเม่าของการปั่นครั้งนี้บ้างนะครับอย่างส่วนตัวของผมเองเนี่ยสาย วี ไอ ก็จะค่อนข้างยิ้มนะครับ สาย Fundamental อ่ะพวกเรายิ่งเห็นตัวแดงนี่ก็ยิ่งจะชอบ มันเป็นเวลาที่เราจะได้ช้อนซื้อได้ ดูแต่ละตัวอย่างหุ้น Apple ลงมาตั้ง ห้า นะครับ Facebook ห้า ในบรรดา Mega Cap นะครับ หก ตัว Mega Cap Tesla สัปดาห์นี้แย่ที่สุดนะครับ ในบรรดาเพื่อนๆเลยนะฮะคือตลาดรวมๆเนี่ยเป็นการ sell off นะครับ หนักที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับ อย่าง AbbVie นี่ครับลงไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลายๆตัวนี่คือไม่ใช่แค่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง อันนี้คือคือธรรมดานะครับ นี่คือบางทีจาก สาม ไปถึง เจ็ด เลยนะครับ คือ sell off หนักมาก คนแห่ sell แล้วก็ไปลงทุนในหุ้นที่ตอนนี้กำลังปั่นซึ่งเป็นกระแสอยู่นะครับ นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สอง ซึ่งมีผลต่อตลาดมาก มากกว่ารายย่อยอีกก็คือบรรดา hedge fund นะครับจำได้ไหมครับในตามคลิปนะครับก็คือนักลงทุน Wall Street ที่เขาซื้อ short นะครับยืมหุ้นมาเก็งกำไรก่อนนะครับ แต่ว่าผิดพลาดเจอการสังหารหมู่เข้าไปจากนักลงทุนรายย่อยก็เลยทำให้ขาดทุนอย่างมหาศาลก็เลยจะต้องขายหุ้นที่มีอยู่ในพอร์ตของตัวเองนี่แหละครับ sell off เพื่อที่จะมาทดแทนการสูญเสียไปของรายได้นะครับต้องชดเชยมานะครับต้องมีเงินมาหมุนเลยเป็นเหตุให้สัปดาห์นี้เนี่ยก็เกิดการ sell off อย่างหนักหน่วงรุนแรงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในการปั่นหุ้นตัวนี้ ซึ่งข่าวเมื่อกลางสัปดาห์ก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนได้ส่งคนนะครับมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดยังไม่เปิดเผย ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ตรงจุดไหน แต่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะไปต่ออีกสักสัปดาห์นึงเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เลยตอนนี้ยังเล็งๆไว้อยู่นะครับ ยังจะไม่ลงทุนนะครับ แต่ผมต้องเตรียมเงินไว้ช้อนแน่นอนนะ ก็สาย Fundamental สาย วี ไอ ก็ยิ้มเลยนะครับ ในการ sell off อย่างนี้ มันเป็นโอกาสที่เปิดให้กับทางนักลงทุน Fundamental อย่างแท้จริงนะในการเข้าซื้อหุ้นที่ถูกลงนะครับ แต่ละตัวส่วนมากจะเป็นแบบแดงสดนี่คือคือหนักมากๆนะครับ มีทำได้ดีคือไม่กี่ตัวเองนะฮะ ก็ถ้าจะมาดูก็คือจะมีในส่วนของที่เป็น Microsoft รอดตาย แต่ว่าใครจะไปรู้อาทิตย์หน้านะครับ ถ้ายังมีการปั่นหุ้นที่ขึ้นราคาไปมากกว่า สามร้อย แล้วก็ มันไม่ใช่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ GameStop แล้วครับ มันมีที่เขาเก็งไว้อีกตั้งประมาณ ห้าสิบ หุ้นนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของความเสี่ยงที่จะถูกปั่น แล้วก็ขอขั้นนิดนึงนะครับ Robinhood นะครับ หลายๆท่านที่อยู่ที่อเมริกาก็คงจะรู้จักนะครับ เป็นแอปยอดนิยมมาก เป็นแอปเทรดนะครับ ซี อี โอ ออกมาเองเลยนะครับ ได้ออกมาบอกว่าจะมีการลดจำนวนลงจากเลขสองหลักนะครับ ก็ค่อยลดลงมา สิบละ มาห้าละ มาสองละ ตอนนี้เขาให้ซื้อ GameStop ได้แค่คนละหนึ่งหุ้นนะครับ และไม่น่าเชื่อว่าหุ้นนี้มันจะติดด้วยนะครับ ผม ผมคือไม่ใช่สายเทรดนะครับ คือไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน คือ Starbucks แล้วก็ จี เอ็ม นะครับ General Motors เนี่ยก็เป็น เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โดนด้วยนะครับ คือใครมันไปปั่น Starbucks ตอนไหน ไม่ไม่เข้าใจ Starbucks มันเป็นหุ้นหุ้น growth ที่มันไม่น่าจะปั่นนะครับ ก็เป็นหุ้นที่เติบโตมาตามปกติ แต่ว่าได้ข่าวว่าเห็นผ่านๆว่า พี อี ตอนนี้สูงเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็เริ่มเปิดเผยมาแล้วนะครับ ห้าสิบ หุ้นที่ค่อนข้างเสี่ยง เอ่อ แล้วก็ไปดูในส่วนของนักลงทุนฝรั่งว่าเขาพูดยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่าคนใช้แอป Robinhood นี่เยอะมากนะครับ เยอะกว่า เอ็ม วัน ที่ผมใช้อยู่ ต้องบอกก่อนว่า ซี อี โอ เขาออกมาพูดการแบนเนี่ย การจำกัดการ limit ซื้อหุ้นเนี่ย เพราะว่าเพื่อประโยชน์ของทางลูกค้าเองนะครับ เนื่องจากว่าหุ้นที่มาปั่นกันเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากปกเลยจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของลูกค้าไม่ให้ลูกค้าเสียหายไปมากกว่านี้ นี่คือที่ ซี อี โอ ออกมาบอกคร่าวๆนะครับ แต่นักลงทุนฝรั่งนะครับ ที่เขาคุยคุยกันเนี่ย ผมก็มีโอกาสไปอ่านนะครับ ในห้องนักลงทุนก็มีบอกกันหลายเหตุผลนะครับ อย่างแรกก็คือ Robinhood นะครับ เขามีโอกาสได้ไปโคกับ Hedge Fund นะครับ ที่ชื่อ Citadel นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ผิดขออภัยนะครับ เป็นหนึ่งในบริษัทพวกกองทุนนะฮะ ก็บริษัทเนี้ยเขาก็ทำการ short หุ้นเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือเสียหายจากการที่คนเขามาซื้อ GameStop เนี่ยนะครับ Robinhood ก็เลยได้รับความเสียหายไปด้วย นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือ Robinhood เบื้องหลังเนี่ยการเงินเนี่ยเนื่องจากว่า การซื้อหุ้นเดี๋ยวนี้คือไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วนะครับไม่มีจะไม่มีรายได้จากตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปหารายได้อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นดอกเบี้ยการกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่ก็บอกว่าเบื้องหลังของโรบินฮูดนี่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับในฐานะการเงินนะฮะไม่มีเหตุผล support นะครับก็เขาพูดกันแล้วก็มีคนเห็นด้วยอย่างที่สามเลยคือที่โรบินฮูดนะครับเปิดให้ยืมเงินก่อนยืมเงินมาเล่นหุ้นว่าง่ายๆเป็น leverage กินดอกเบี้ยไปพวกปั่นหุ้นเนี่ยมันผันผวนแล้วคือมันเสี่ยงสูงมากนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเงินที่ยืมมาก็ศูนย์นะครับไม่มีเงินจ่ายคนที่รับผิดชอบคนที่โดนเป็นเต็มก็คือโรบินฮูดเขาบอกว่านี่ครับคือสามเหตุผลที่ต้องรีบออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วให้แค่ไม่กี่หุ้นมาคนละหุ้นพอนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นแค่โรบินฮูดอยู่นะครับยังมีแอปที่เทรดได้อยู่นะครับอีกหลายแอปเหมือนกันนะครับยังไม่ออกมามีแค่ Robinhood เท่านั้นตอนนี้รู้สึกว่าฝรั่งจะ move จาก Robinhood ไปเว็บที่ชื่อว่า WeBlue ถ้านักลงทุนอเมริกาน่าจะพอรู้จักก็ย้ายไปตรงนั้นแล้วนะครับก็จะต้องดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปจะมีการแบบแบนไม่ให้ซื้อเลยหรือเปล่าต้องดูตามไปสัปดาห์หน้าจะน่าจะยิ่งมันมากกว่านี้และนี่ก็จะเป็นเหตุผลที่แม้ว่าแต่ละบริษัทจะบีดยอดขายรายได้เกินกว่าเป้าหมายแต่แต่ยังไงก็ไม่สามารถทนกระแสการปั่นหุ้นเป็นคลื่นมหาชน GameStop ได้นะครับก็เลยเกิดการ sell off อย่างที่เห็นนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูคร่าวๆเร็วๆเลยนะครับก็เทคโนไปหมดนะครับเซมิคอนดักเตอร์ไปหมดนะครับ เทคโนรอดแค่ Microsoft นะครับอันนี้รอดก็ตัวนี้นะครับ Skyworld เนี่ยไม่รู้จัก Facebook Google นะครับ Mega Cap นะครับที่เป็นตรงนี้เนี่ย Mega Cap นะครับ Tesla ก็คืออ่าพูดง่ายๆคือเจ๊งเยอะสุดนะครับ Restaurant โดนคือโดนเยอะแบงค์นะครับไปหมดเลย Healthcare ไม่รอดไม่รอดแค่ Abbott เอาแวบนิดนึงครับข้อมูลวัคซีนโควิด สิบเก้า สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นข่าวเหมือนกันจะพูดถึงนะตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นใครไม่ได้ก็จะต้องอันดับหนึ่งน่าจะเป็นไฟเซอร์เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการยับยั้งสูงเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า แต่ข้อเสียก็คือว่าต้องฉีดสองโดสนะครับแล้วก็ระยะเวลาจะต้องห่างกันเป็นสัปดาห์แล้วก็จะต้องเก็บในอุณหภูมิลบเจ็ดสิบในการขนส่งค่าใช้จ่ายก็สูงเขาก็เลยคาดหวังว่า Johnson Johnson เนี่ยที่จะเอาวัคซีนมามีอะไรดีนะครับเพราะว่าออกทีหลังตอนแรกเขาออกมาว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจับตามองเพราะว่าใช้แค่โดสเดียวครับแล้วคือจบเลยมันก็คือจะทำให้หนึ่งคือง่ายสองคือประหยัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเก็บที่อุณหภูมิขนาดของไฟเซอร์ด้วยนะครับขนส่งก็ง่ายกว่าแต่ว่ามีข่าวออกมาเนี่ยครั้งแรกเลยคน happy แต่ต่อมาก็คือว่าเปิดเผยข้อมูลที่มันลึกลงมาอีกเขาบอกว่าถ้าในของอเมริกานะครับ จะได้ประสิทธิภาพทั้งหมด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของลาตินอเมริกาและ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของเซาท์แอฟริกานะครับก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยนักลงทุนก็คือไม่พอใจเท่าไหร่ครับหุ้นก็ไม่ไปคิดว่าเฮ้ยมันมันแค่แบบ หกสิบถึงห้าสิบ มันจะเอาอะไรไปสู้ประสิทธิภาพแค่นี้มันก็ไม่เป็นที่น่าสนใจถึงแม้จะแค่โดสเดียวก็ตามนะครับทำให้ Johnson Johnson นะครับถึงแม้ว่าจะทำรายได้เกินเป้าหมายไปก็ตามก็ไม่เป็นผลครับก็โดนขายไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแตกต่างจากชาวบ้านได้ ในการที่จะต้องรอดพ้นจากการ sell off แตกต่างจากกับอีกข่าวหนึ่งครับเออเป็นของอังกฤษนะครับ Novavax นะฮะตอนนี้เนี่ยน่าจับตามองมากเลย ตอนนี้อยู่ที่เฟสสุดท้ายแล้วก็ประสิทธิภาพนี่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถกำจัดสายพันธุ์ใหม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนายกอังกฤษนี่คาดหวังกับวัคซีนตัวนี้มาก เพราะว่าอังกฤษตอนนี้หนักเหลือเกินวันนี้จะเป็นข่าวที่เป็นของส่วนของโควิดนะฮะก็มีผลต่อตลาดหุ้นนะครับ โอเค ดูต่อไปคร่าวๆครับ Walmart Shopping ไปหมดโค้กเป๊ปซี่ไปหมดหุ้นซิน หุ้นซินก็คือพวกบุหรี่พวกสุรานะครับ ไม่ฟื้นนะครับ จะมีแค่แพ็กเกจนะครับ ยังได้อยู่เอ่ออุปโภคบริโภคนะครับ เค เอฟ ซี ครับครับไฮ General Mills ของกินหลายๆแบรนด์นะครับนะในอยู่ในพวกซูเปอร์ยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ Real Estate นะครับ อสังหารอดครับสัปดาห์นี้อสังหาส่วนมากนะครับ จะรอดส่วนมากก็ลงหมดเลยครับ รอดน้อยครับ ก็ sell off กันไปนะครับ จากอานิสงส์การสังหารหมู่ที่ปลุกขึ้นมาได้จริงๆโอ้โหมันเป็นเรื่องจริงที่ว่าโอ้มันมีอย่างนี้ด้วยคือเราไม่ใช่สายนี้ก็เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับว่า คนขายหุ้นคุณค่า fundamental ดีเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปซื้อหุ้นที่เป็นกระแสรวยทางลัด ซึ่งตอนนี้ตรงนี้มันสะท้อนให้ว่าคนดู fundamental จริงๆเนี่ยเป็น วี ไอ จริงๆอ่ะน้อยมากนะถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นเก็งกำไรซะมากกว่า แต่ว่าอย่างว่าแหละครับ จริงๆ ถ้าเป็นแค่รายย่อยจะไม่แดงขนาดนี้ครับ มันเป็นแบบคลื่นใหญ่มากๆทำให้บริษัทที่มีผลต่อตลาดเนี่ยเขาเจ็บนะครับ เจ็บจริงๆ จุกเลย ก็เลยทำให้มันแดงขนาดนี้นะฮะ สัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้รู้ว่าที่มาที่ไปว่าการปั่นหุ้นอเมริกาก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็กำลังลามไปหลายประเทศด้วยนะครับ เป็นข้อคิดนะครับ เตือนพี่ๆน้องๆนะครับ ว่าใครจะกระโจนเข้าสู่หุ้น GameStop เอ เอ็ม จี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นกระแสของการปั่นหุ้นตอนนี้นะครับ ก็ต้องคิดดีๆ มองดีๆ ระวังนะครับ เงินเราหามาด้วยความยากลำบากนะครับ โอเค ถ้าเข้าออกถูกจุดถูกเวลาก็คือโอเคจนโชคดีไปนะครับ แต่ว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอนะ ถ้าออกไม่ทันหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่าปั่นหุ้นนี่มันเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ คือมันเก็งชนิดว่าเก็งอย่างเดียวไม่สนใจยอดขายไม่สนใจ fundamental อะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องดูกันดีๆนะครับ เพื่อนๆ เพราะเป็นห่วงนะฮะ เงินเราก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานความตั้งใจของเรานะครับ ลงทุนให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ดีกว่า โอเคครับ ก็ติดตามการสรุปได้นะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ อะไรเกิดขึ้นหรือข่าวอะไรผ่านตาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนักลงทุนให้ได้รู้กันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามชอบติดตามข่าวสารก็มาฟังกันได้นะครับ ก็โอเคครับกดช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เห็นช่องก็จะได้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ